สิฮักเจ้าจนผักกะเดาสิเศร้า
ปั้นช่อง TikTok ให้ดังให้ปังฟังทางนี้นะคะ
ผมสิฮักจนน้ำอาจลมเพิ่นบ่เฮ็ด
อย่าลืมการทำคลิปหรือทำอะไรต้องทำให้สม่ำเสมอนะคะ
มาขายสิดูแลเจ้าจนแก่เฒ่าเป็นตายายสิให้เป็นเจ้านางตลอดชีวิตเลยเด้อสิคุ้มครองเจ้าคักกว่าคนขายประกันการบินไทยกับบ่ปาน
อย่างน้อยวันละ 1คลิปและทุกครั้งที่คุณทำคลิปเสร็จ อย่าลืมฟังคลิปตัวเองให้จบกดเม้นต์กดหัวใจแล้วก็กดแชร์และอย่าเพิ่งออกจาก TikTok ในทันทีนะคะ ไปกดเม้นต์กดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนด้วยอย่าลืมฟังคลิปเพื่อนให้จบก่อนนะคะ
ที่อายฮัก เธอ
การทำแบบนี้จะเปิดค่าการมองเห็นให้คุณด้วย TikTok จะรักนะคะ
ถ้าโอเคสิส่วนเจ้าไปดิน เนอร์
และ
ว่าตั้งแต่ให้มาตาเว้นเด้อถึงอายบ่แม่นฟีอเวนเจอร์
เวลาที่มีคนมากดเม้นต์คุณนะคะเขามาคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่ให้คุณกด หัวใจนะคะ
ก็ฮักเธอสุดหัวใจ
กด ถูกใจให้ เม้นต์นั้นและตอบกลับหรือไม่ก็สร้าง คำตอบกลับเป็นวิดีโอได้เลยนะคะ เพื่อ ให้เปิดการมองเห็นของช่องของคุณด้วย อย่าลืมทำแบบนี้นะคะ และโพสต์คลิป 4 ช่วงเวลานะคะ 7 โมงเช้า เวลาเที่ยง แล้วก็ 4 โมงเย็น แล้วก็ช่วง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม จัดเลยค่ะ จัดไปเลยขอให้ปังทุกช่องทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ